มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของเกมวันนี้กันบ้างนะครับก็มีบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเป็นการพบกันระหว่าง บีจีปทุมยูไนเต็ดพบกับการท่าเรือ เอฟซี ครับ เจ้าบ้าน บีจีปทุมยูไนเต็ดเกมลีกนัดล่าสุดนะครับแพ้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดศูนย์ต่อหนึ่งทำให้สถานการณ์ปัจจุบันนะครับหล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางด้วยผลงานแข่งห้านัดมีอยู่เจ็ดคะแนน แต่สิ่งที่น่าสนใจของเกมนัดที่แพ้เชียงรายครับก็คือเกมนั้นเนี่ย บีจีปทุมมีโอกาสยิงเชียงรายเพียงแค่เก้าครั้งยิงตรงกรอบไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวก็ทำให้เกิดเป็น เอฟเฟกต์ของการเปลี่ยนแปลงสโมสรครั้งใหญ่นะครับก่อนที่ช่วงกลางสัปดาห์นะครับ บีจีปทุมจะฮึดสู้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกสโมสรอาเซียนแล้วก็เสมอกันไป สองสอง นะครับ เกมวันนั้นโค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์ไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปิดเกม เกมวันนี้นะครับขออภัยโค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์จะกลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ไม่มีทางเลือกนะครับพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่การท่าเรือเพื่อคว้าชัยชนะและเก็บสามแต้มแฟนฟุตบอล ที่จะเข้ามาชมในเกมวันนี้นะครับถือเป็นการกอบกู้ศรัทธาแฟนบอลให้กลับมาหนุนหลังสโมสรเหมือนเดิมความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นนะครับ บีจีปทุมไม่มีปัญหานักเตะติดโทษแบนส่วนตัวเจ็บก็มีเพียงพาทริกกุสซับสั้นคนเดียวนะครับที่อยู่ระหว่างฟื้นฟูร่างกายและเรียกความฟิตคนอื่นๆที่คาดว่าจะลงสนามนะครับก็น่าจะเป็นทางสลานนท์อนุอินนะครับกฤษดากาแมนเอกนิษฐ์ปัญญาชนาทิพย์สงกระสินนะครับ รายชื่อตัวผู้เล่นออกมาแล้วนะครับสำหรับ บีจีปทุมนะครับตัวหลักๆที่จะลงสนามวันนี้นะครับทางโควต้านักเตะต่างชาติก็จะมีทาคาอิทาคากิโอเซนะครับตัวไทยก็มีฉัตรมงคลทองคีรีกฤษดากาแมนสุรชาติสารีพิมพ์นะครับชนาทิพย์สงกระสินรวมถึงสลานนท์อนุอินทร์ผู้รักษาประตูนะครับวันนี้จะลงเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับตัวต่างชาตินอกเหนือจากโอเซแล้วก็ยังมีโทโมยุกิโดอินะครับแล้วก็มิลอสดินซิสด้วยนะครับ ด้านการท่าเรือของอเล็กซานเดร์กามาเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกในรอบสี่เกมนะครับหลังจากเอาชนะชลบุรีมาได้สามต่อศูนย์ทำให้การท่าเรืออยู่อันดับหกนะครับมีแต้มเท่ากับ บีจีปทุมแต่ว่าลูกได้เสีย เป็นรองนะครับ ดังนั้นความสำคัญในเกมวันนี้ครับผู้ชนะที่ได้สามแต้มจะขยับขึ้นเป็นอันดับสี่ของตาราง ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นการท่าเรือไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับสิบเอ็ดคนแรกก็มีการประกาศออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แนวรับก็จะมีทางอัสนาวีมังกัวลัมสุพนันบุรีรัตน์นะครับลงพร้อมกันแบบนี้มังกุลัมก็น่าจะเล่นแบ็กซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่เล่นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับกับการท่าเรือแล้วสุพนันก็เป็นแบ็กขวาตรงกลางก็มีพีระดลฉ่ำรัศมีนะครับธนบูลเกษารัตน์ส่วนโควต้าต่างชาติก็มีทาง มาเตอุสลินนะครับ กาก้ารวมไปถึงบริยานเปเลียนะครับโนบุรุชิมุระก็จะคุมเกมแดนกลางให้กับการท่าเรือด้วยนะครับ สถิติที่น่าสนใจก่อนเกมนะครับ บีจีปทุมเอาชนะการท่าเรือ เจ็ด จาก สิบ นัดหลังสุดนะครับที่ True บี จี Stadium นับเฉพาะในศึกไทยลีกนะครับ ขณะเดียวกันครับ บีจีปทุมไม่แพ้เกมเหย้าในศึกไทยลีกติดต่อกันมาแล้ว แปด นัด ด้านจอมทัพคนสำคัญนะครับชนาธิปสงกระสินนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดลงสนามเจอกับการท่าเรือทั้งหมด ห้า นัด เก็บชัยชนะได้ สี่ นัดนะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนการท่าเรือยังไม่ชนะเกมเยือนในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับเล่นมา สอง นัดแพ้ทั้ง สอง นัดคิกออฟหนึ่งทุ่มตรงนะครับอีกประมาณ ยี่สิบ นาที ก็จะเริ่มการแข่งขันนะครับส่วนโปรแกรมคู่อื่นๆนะครับก็มีทางราชบุรีนะครับเจอกับทรูแบงคอกตอนนี้อยู่ระหว่างทำการแข่งขันนะครับ และแล้วก็มีทางนครราชสีมา เอฟซี นะครับพบกับเมืองทองยูไนเต็ดคิกออฟไปเมื่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาครับ